เสียงสั่นโคตรดัง
นะ
เสียงโทรศัพท์ดัง โทรศัพท์เองอะสั่น
โอ้โห
ได้ยินมาถึงนี่ เล่นอะไรเดีย
<laughs>
อารมณ์เสียอยู่เหรออุ้ย คิวมาเหรอ มาด้วยมาช้าดีกว่าไม่มา
ผู้ที่ไม่เห็นค่าชีวิตไม่ควรมีชีวิตอยู่
อะไรวะ
ควิกซี่ควิกซี่เพื่อน
พิกซี่ที่เล่นกากากันนะ
นะโถฆ่าตั้ง23ตัวตายศูนย์ ไม่ใครเก่งเท่านี้แล้ว
โคตรจริง
เสียดายที่ไม่ได้อัดไว้
เวลาบินทำให้ฉันรู้สึกเป็นอิสระชอบจัง
เอาไปขิงได้ เอาว่ะดันป้อมแรกแล้วเวลาคลิปหนึ่ง โจ้ย
แค่เริ่มข้างเราก็โดนแล้วอ่ะพี่
<laughs> เข้ากดเลนแบบโคตรกดเลนเลยอะ
ระวังอย่าเดินเหยียบดอกไม้นะ
ระวังอย่าเดินเหยียบดอกไม้นะ เหยียบโดนแน่บอกเลย เอายังเอายัง ฮ่า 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 มันอยู่ตรงนี้เอ้ยเดี๋ยวไม่ถอยเลยเหรอ โอ้ย โอ้ย ฮือ กูตาย
สุดท้ายก็มีจุดจบ
ทำไมเพื่อนกดถอยไม่เป็นล่ะ ขอกำลังสนับสนุนของสายตาแรกจะแรงรถเล่นไก่คิวไม่ได้แล้วมั้ง
เหี้ย เหี้ยได้
อืม
แน่จริงก็จับให้ได้สิ อ้าว เออเอาไปดิเจ็บนะเจ็บนะ เจ็บนะเจ็บนะเจ็บนะ เจ็บนะโว้ย ไม่ตาย
อ่า
โอ้โหไม่มีใครเลย ไปแล้ว
มีผมนี่
นี่ผม
ผมอยู่ตรงนี้เสมอ
เวลาบินทำให้ฉันรู้สึกเป็นอิสระ
เวลาบินทำให้ฉันรู้สึกเป็นอิสระ
พี่ไปต้องไปช่วยบัตเตอร์ฟลายกัน
อ้าวหาย เฮ้ยอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเด้ เอาเด้เอาเด้ กลับบ้าน เฮ้ย เอาเด้ เอาเด้ อาณาเขตของข้า อ๋ออัพ skill ผิดเวทได้ มันต้องดูกลางไว้อะ แต่ไม่เจอ mage ฝั่งโน้นเลยมันไม่เล่นโอ้ย เฮ้ย เฮ้ยตาย Incredible เฮ้ยฆ่ามัน ระวัง ระวังบนเพียบไอ้ล่างเพียบ แน่เข้าไปแล้วบัตเตอร์ไฟ
หัวนะ บ้านเย็น
เข้าแล้วถอย หลอกเพื่อน ข้างบนเป็นไงสบาย เฮ้ยอ่ะ
เออล้าสวยพี่
<laughs>
<laughs>
เฮ้ย
ระวัง อย่าเดินเหยียบดอกไม้นะ
อย่าเดินเหยียบดอกไม้นะ อ้าวหาย
แน่จริงก็จับให้ได้สิ
แน่จริงก็จับให้ได้สิ ฮึฮึ ฮึแวบ เฮ้ยอ่ะ ฮะ ฮะฮะ ฮะฮะฮะกูเกือบตาย อย่าฆ่ากู
นี่ป้อมล่างป้อมล่างไม่แตก
แล้วป้อมเราอ่ะ
ป้อมล่างไม่แตกอ่ะไม่แตกพี่
เอ
มีป้อมล่างไม่แตกอ่ะมีป้อมล่างไม่แตก
อ ไม่แตก
ไม่แตกสองเลย
ไม่แตกป้อมมันอะไม่แตก
ไม่ควรมีชีวิตอยู่
<laughs>
ดูตรงแล้วแต่กูจะอดเล่น
เฮ้ย ดูถูกโอ้โหโดนดูดแม่ เออ แล้วตัน มาว่ะ เอาป้อมล่างให้ได้นะโชคดี ตีมังกรเปล่า คุยกับใครนะ
ทำให้ฉันรู้สึกเป็นอิสระ ชอบจัง
นี่คุยกับตัวที่ไม่มีบัตรเสียเลยนะ
<laughs> เย้ย โอ้ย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  โอ้โห skill กดไม่ออกแหมมากดออกอะไรตอนนี้เหรอ อืม ดูเลยกูเด็
ไม่กลับบ้านเลย
โอ้โหยับ เออ โอ้ย เฮีย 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 เออ เออ เออเออเออ เฮ้ย เออ เอาว่ะทำได้ดีโอ้ย เออ
อืม
อีกตัวหนึ่ง เอาฆ่ามัน อยู่กันตั้งสองตัวอย่าให้มันรอด
ลุกไปเออ
เอาไว้เราได้ป้อมล่างแล้ว น่าจะพังนะ ป้อมบนด้วยสวย เออสุดยอดป้อมแหก เฮ้ยอย่ามาตีป้อมกูไปดูบนไว้เดี๋ยวพี่ดันล่างให้ โอ้ย เออโอ้โห แม่งเหิดยิง3ที เอ้า <laughs> นึกว่าศัตรู
พี่เซฟิตตุ๋ยบ้านหน่อย
ฮะทันไม่ทันแล้วหรอก เออเอาดิแลกกันได้วอป้อมใหญ่เงาป้อมเล็กอยากได้ก็เอาไป อยากได้ก็เอาโอ้โหโดนดูดกันหมด โดนกันทั่วหน้าเออ เออ เอาว่ะเราได้เปรียบ สวย เด้งดึง เรียบร้อย
เออชนะไปดิชนะไปดิเออ
เออเอาดิใครจะรัดเก่งกว่ากัน ในเมื่อเรามากันยกทีม ชิวอะ
กำลังทำไมอะ
จบละ ไอ้สัตว์ถามเอายัง เว้นระยะโคตรนานกว่าจะตอบกู
กูกำลังนึกคำพูดอยู่
เฮ้ยอีซี่
ชอบแล้วเลิมว้ายตายแล้ว
เอานี้ละกัน
จับปลาครับปลาดุกคางแตก เอสโต้เล่นไงวะ
เออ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 มาดิมาดิ มาดิ เดินไถไปเลย อัพหนึ่งนำไง
หนึ่งนำ
หนึ่งนำ ฮันแน่ ฮันแน่ ฮันแน่ฮันแน่หนีดิครับพี่
รู้ได้ไงวะ
แล้ว skill 2คืออะไรวะ เฮ้ยมังกรบิน
เป็นมังกรพุ่งโพยพุ่งโพยพุ่ง
ฮึฮึฮึ ฮึสโลไปดิ
เลดบูเหรอพี่ ใช่แล้วมันเลดบู
เลท 18บวก
นั่นมันเลดบู
I yearn for a worthy opponent.
จุดไอ้มุมปล่อยแห้ง
เอาก็แก้ให้ไง แก้ผิดเหรอ
บอกนั่นมันเลดบู
เฮ้ย
ไว้
เออ on my way
ปักครับจะประตูของเตยเฮ้ย ไว้เลยครับประตูของเตย
จูนยังไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ย
ตายซะ
บินวนไปวนมาอย่างนั้น ไม่จังนะมึง
ฮะ
I suppose it's
ไม่ทันนี่
โอ้ยกูก็ไม่ทันมึงอะ
<laughs> จะมาฆ่ากูแล้ว
เรียบร้อยตายซะเวน
นี่เดี๋ยวมีคนตายเพิ่ม เฮ้ยไม่ตายเว้ย
She protects the Dragon Kingdom.
ดูเรื่องใคร
หนูแล้วจุดตายคนแรกเลย
I protect her.
วิ่งไปป้อมตีหน่อยดิ
เฮ้ยกดผิด เออ
นี่ไง นี่ไงอุ้ย
ว่ามันแตกยังอ่ะยังนี่หว่า เฮ้ย นี่จะฆ่ากูเหรอ
ไม่ทัน ไม่ทัน
เหลือหน่อยเดียวพี่
เออโมเมา
ได้ดิ
ไม่ถึงอะ
ตายแล้ว
โอ้โห
กูดีเลยหรือไง เฮ้ยป้อมกูโหจูนไม่ดูเลย
อ่า
<laughs>
จูมาแล้วจูมาแล้วจูมาแล้
สวย
ว
สวย
เออป้อมตีเก่ง
ยา
มันอยู่ตั้งเยอะมันไม่ตี
เฮ้ยรอดว่ะ
เฮ้ยแต่ดีนะฝั่งเราอะยังไม่มีใครตายอะ
เออ มี
อ้าวไม่
มี มีคนใจ
ใครอะ
จริงๆมันไม่น่าตายนะ24-2จริง
บุรุษเหล็กตายได้ไงวะ
Hero?
ๆนี่ใส่ซูเปอร์แมนปลอม
ฮึ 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 ฮึโอ้ย ฮึ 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 ฮึฮึ ฮึ ไม่ได้เลยแหละเมื่อกี้เนี่ย
I never fight just for the sake of fighting.
เออ เออเออเออ
แต่
ใช่
กูสากวนเตะ แม่ไม่น่าช่วยแวนปล่อยตาย
ซูเปอร์แมน
มันมองเห็นกูหรือเปล่าวะเนี่ย อ้าวผิดตัว
Hero? I just don't want to see the people suffer.
ตรงนั้นไม่เอาเพื่อน
เออ อ้าว what เคียมตีคลิปอยู่ไม่ใช่เหรอ
เออกูตีคลิปอยู่กูยังงงเลยมันไปตีตรงนู้นได้ไง เมื่อกี้มึงเห็นกูตีคลิปใช่ไหม
ใช่
เออแล้วอยู่ดีแม่งไปพลาดตรงนู้นไอ้เหี้ย
เหี้ย เออเผลอแป๊บเดียว
To have meaning.
เออ
กำลังฟาร์มคลิป
เออ <laughs> เอาโดดผิดตัว
อ้าว
เอาไปกิน แน่จริงก็ออกมาเด
กำลัง ของให้มันครบๆอะ
เออ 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 เฮ้ย
ช่วยด้วยจะตายแล้ว
กูก่อน กูก่อน ช่วยกูก่อน
ช่วยด้วย
ด้วยอะไรเฮวิ่งออกมาเลย
ฮือฮือ
I yearn for a world apart.
ช่วยด้วย อ๋อ
เมื่อไหร่จะตายวะ
ไม่ได้
ช่วยด้วย ช่วยด้วยนั่นนะ เฮ้ย เอาไปดิ เออ ฮ่า เข้ามาแจกเหรอ เออ เออ กูต้องได้ถ่ายรูปบอกเลย
เอช
มือชาชา แต่ว่ามันเป็นมือชาอร่อย ทำไม
เย้
Legendary 59 ครั้งว่ะ
This looks like a job for Superman.
บีไม่เล่นแล้วบีจะไปดูซีรีส์
ที่สุดของแท้อะบอกเลย
อะไรฟูลี่นะ
บีจะไปดูซีรีส์ไม่เล่นแล้ว
อ๋อ ได้ยินฟูลี่
แล้ว ไปทำไมบูลลี่ แต่อย่างน้อย10ตัวไม่ตายไอ้มุมมึงก็8ตัวไม่ตายนี่หว่า
อย่างน้อยก็ ที่
อะ
คุณ MVP MVP
เออ
ได้ Legendary ด้วยนะเว้ย